นายโหลเอี๊ยวกับนายแบลักเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เล็ก ชอบกระเซ้าเย้าแหย่กลั่นแกล้งกันจนกลายเป็นตำนานที่ชาวจีนรู้จัก เมื่อเติบโตเข้าสู่วัยสร้างครอบครัว โหลเอี๊ยวมีพ่อทั้งรวยและมีอิทธิพล ไม่ต้องกังวลว่าจะหาเมียไม่ได้ แต่แบลักยากจนหาเช้ากินค่ำ ยังไม่มีคู่ ทำให้รู้สึกท้อแท้มาก อยู่มาวันหนึ่งมีแม่สื่อส่งขอแต่งงานมากับแบลัก เขาดีใจมาก แต่ฝ่ายหญิงเรียกสินสอดสูงมาก เขากลัดกลุ้มใจอยู่นาน สุดท้ายจึงไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรัก โหลเอี๊ยว โหลเอี๊ยวกลับพูดว่า ชะชะ เอ็งวาสนาดีนิ มีผู้หญิงหน้าตาดีมาขอแต่งงานด้วย ไม่รู้ว่าทำบุญมาจากชาติไหน เรื่องยืมเงินสินสอดนั้นได้ แต่มีข้อแม้ คืนส่งตัวเจ้าสาว ข้าขอแทนแก3 วันนะ ว่าไง ฮ่าฮ่าฮ่า แบลักถึงกับเข่าอ่อน นี่เมียเพื่อนนะ แกทำงี้ได้ไง เพื่อนต้องไม่เอาเปรียบรังแกกันนะ แกเข้าใจคำนี้ไหม พูดออกมาได้ไง แม้พูดอย่างสุภาพ แต่ในใจโกรธสุดๆ อยากซัดให้หน้าแหกสักหมัด สุดท้ายจึงได้แต่รับปากไป วันมงคลมาถึงแบลักได้แต่แอบซ่อนอยู่อีกที่ มองโหลเอี๊ยวเข้าออกห้องหอตัวเอง แถมยังร้องเพลงเยาะเย้ยอย่างอารมณ์ดี ในใจยิ่งกว่าถูกมีดกรีดก็ไม่ปาน วันที่สี่ถึงคิวตัวเองเข้าหอ แต่ก็ไร้ความสุขของการแต่งงาน เขาได้แต่มุดขึ้นไปนอนคลุมโปงอยู่บนเตียง นอนไม่หลับด้วยยังทำใจไม่ได้ เจ้าสาวเห็นดังนั้นก็เข้ามาถามด้วยความแปลกใจว่า ทำไม3 คืนก่อนเห็นอ่านหนังสือท่องตำราจนสว่างไม่หลับไม่นอน คืนนี้เป็นอะไร ทำไมต้องคลุมโปงด้วย ฟังถึงตรงนี้แบลักรู้แล้วว่าที่แท้เพื่อนล้อเล่นกับตัวเอง จึงทั้งโกรธและดีใจ ถูกเพื่อนแกล้งแรงแบบนี้มันช่างเหลือทนจริงๆ หลังจากนั้นแบลักก็ใช้ความขยัน วิริยะอุตสาหะ อ่านหนังสืออย่างจริงจัง จนสอบเข้ารับราชการที่เมืองหลวง แล้วทำงานจนได้ตำแหน่งใหญ่โต หันมาดูเรื่องของโหลเอี๊ยวบ้าง เกิดมาร่ำรวยจิตใจดี มีความจริงใจต่อเพื่อนแบลักมาก เพียงแต่เป็นคนชอบล้อเล่นแรงๆกับเพื่อนก็เท่านั้น โหลเอี้ยวเห็นแบลักกังวลเรื่องหาเมียไม่ได้ จึงแอบหาแม่สื่อไปขอผู้หญิงที่ดีมาให้เป็นภรรยาของแบลัก และวางแผนแกล้งในวันแต่งงานจนเพื่อนแทบคลั่งใจตายนั่นเอง โดยที่ตัวเขาเองทั้ง3คืนก็ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าสาวด้วยซ้ำ แต่เรื่องราวในโลกนี้มักจะเปลี่ยนแปลง มีขึ้นมีลง หลายปีต่อมาครอบครัวของโหลเอี้ยวจากเศรษฐีร่ำรวย กลายเป็นยากจน แทบเอาตัวไม่รอด จึงคิดถึงแบลักขึ้นมา ไปเมืองหลวงขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรัก แบลักพอเห็นเพื่อนรักก็ดีใจมากจนร้องเสียงหลง ต้อนรับทั้งสุราอาหารพร้อม และชวนให้พักอยู่กับตนนานๆ แต่พอโหลเอี้ยวบอกเจตนาที่มา แบลักกลับทำเหมือนไม่ได้ยิน หูตึงขึ้นมาทันที ได้แต่พูดเรื่องไร้สาระ และบอกให้เขาดื่มดื่มดื่ม ผ่านไปหลายวันก็ยังไม่เห็นเอ่ยปากว่าจะช่วยอย่างไร แถมยังถูกพูดเหมือนรังเกียจว่า เพื่อนเอ๋ยรีบกลับบ้านเถิด อาซ้อน่าจะเป็นห่วงแย่แล้ว เขาเต็มไปด้วยความผิดหวังโกรธจนหัวหมุน กลับบ้านด้วยความท้อแท้ เมื่อมาถึงบ้านก็แปลกใจมากว่าที่บ้านมีงานศพ คนมาจำนวนมาก เห็นโลงศพตั้งอยู่กลางบ้าน ภรรยากับลูกๆใส่ชุดไว้ทุกข์นั่งร้องไห้ พอภรรยาและลูกหันมาเห็นโหลเอี้ยวถึงกับสะดุ้งตกใจเหมือนเห็นผี จนทราบว่าแท้จริงแล้วโลงศพใบนี้แบลักส่งมาจากเมืองหลวง บอกว่าเขาไปถึงเมืองหลวงป่วยหนักกะทันหันเสียชีวิต โหลเอี้ยวโกรธจัดใช้เท้าถีบฝาโลงจนเปิดออก ไอ้หยา โอ้โห ภายในโลงบรรจุด้วยทรัพย์สินมีค่ามากมาย มีกระดาษหนึ่งแผ่นเขียนว่า แกทำเมียข้าเฝ้าหอร้าง ข้าทำเมียแกร้องไห้ไส้ขาด ฮ่าฮ่าฮ่า โหลเอี้ยวได้แต่หัวเราะพร้อมกับร้องไห้น้ำตาไหล ไอ้แบลัก ไอ้ชั่ว ไอ้เลว แกน่าจะนอนมาในโลงด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เพื่อนเลว ข้อคิดชีวิตคนเรานี้สั้นนัก แค่ไม่สิบปีแม้คบเพื่อนได้มากมาย แต่เพื่อนแท้ที่รู้ใจจริงใจเจ็บแทนได้ จะมีสักกี่คน หากท่านมีวาสนาได้มีเพื่อนที่ดีเช่นนี้ โปรดทะนุถนอมไว้เถอะ เพื่อนแท้เป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิต ทำให้เส้นทางชีวิตเราไม่โดดเดี่ยว ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิ